เป้าน้ำเสือมันทุกคนเดี๋ยวนี้คือจิแม่นตุบตูด
คือเป่าหนอมนั่นเลย
เอาสวัสดีทุกคน วันนี้เราได้เวลาที่จะไปหา หมูป่าแล้ว <laughs> นี่เราไปก็ได้พลาดแน่ได้พลาดใหญ่นี่
อ่ะสวัสดี
นี่สองคนเลยวะเปิ้นไม่
บ่อุ่มคนป้า
โบคนป้าเนาะ
ป้าเด้ป้าสมเด้
อยู่แต่ป้าแต่ดงเนาะ
เอออยู่แต่ดงตลอด
นี่ วันนี้พาทีมงานไปหลายๆคนนี่แม่นหมดเลยนี่น้ำมันนี่แม่นหมดเลยพันผ้าพร้อมนี่
อ่ะสบายดี
นี่ นี่ <laughs> น้องหมาจากโต
สี่ตัว
วันนี้นี่จุบโตมาจากโต ฮะ
บ่มีบ่มี
อันนี้มันมีเนาะ
มาแต่คน
เด้
มาแต่คน
แม่นหมดอันนี้
ไม่ได้เอามา
มาตัวเด้ชะ
ไม่ได้เอามา
แต่เก้าห้าห้าโต
มายามแฮวแล้วไม่ได้เอามามา
อ๋อมาเลยเนาะ
อ่ะ
อันนี้บ่มีเนาะเออเอาแต่ว่าสีมือเขาดีอยู่ดอก
กินพอบ้านแล้วนี่มีนกิน
นี่เดี๋ยวไปเอานี่จะไปเอากำลังจะไปเอาอยู่นี่
ไปเอาจ้ะ
เออนี่แหละนี่ <laughs> ไปทุกคนเลยพูดได้หาแล้วดงหมดแล้วเพราะว่าถามพันแก้วว่าห้างหมูมีอยู่ห้าห้าง
อืม
มันลีเด้ทรงพายุบุลอยฮัน
เบาเบาอยู่หัน
เบามันอยู่ฮันได้ทรงนั้นเพิ่นไปไปกวดพบแล้วก็เลยว่าเอามาไปนำแล้วก็คนเฮามันจะคนนี่นะเฮาพัฒนาได้นี่
เอาก็ได้มือจกตา
แปดบ่ แปดหรือเก้าคนเอาถือว่ามื้อนี้นี่ครับว่าดอนดอนนึงเฮาสามารถที่จะตีวงอ้อมได้นะ ทุกๆสองร้อยเมตร <laughs> ใหญ่ไว้ <laughs> ใหญ่คนไว้ น้องมาเข้าไปบางทีเขาอาจจะเข้าไปทางในน้ำเขานะ
บ่ได้ไปที่แล้ว
อืม
เอาทีแล้วเจ้าน่ะ
อืม อ่ะนายพรานบอกว่าค่อยจะเข้าไปจู่โจมน้ำเขาเจ้านะเข้าไปเอ็นหาเบื้องห้างหมูทุกคน <laughs> นี่ ข้างในอยู่มาสี่โตเนาะ มันโคโตที่เนาะ
เออ ฮ่า
<laughs> มีมันสู้มันสู้มันหมูก็มีบ่หรือหมูสู้มันก็มีบ่
นี่เลย
เจ็บบ่มานะ
เจ็บเลยเนาะบอดมึงกันดี
โอ้ ได้บ่หมูตัวนั้นนะกะ
ไร
<laughs> โอ้ยเนาะ
ฟังเตียวไปก่อนนี่
อืม
หมาเจ็บดีดอก
ไม่ได้มาเจ็บเนาะ นักรบย่อมมีบาดแผล เออคันไปตามทางแล้วมันคันมีตัวทางเลยแม่นแล้วบ่บ่บ่ตัวไปเนาะ <laughs> อืม โอ้เสียงนกนกปลิว
ปอจะบอกให้ผมสี่เด้
นกปลิวหุ่นจุก นี่เสียงแซวเลยนี่ สิเลอปอตัว โอ้ยนกมันนะ
อยู่นี่ได้นี่
เสียงแซว
ใหญ่เป็นนี่นะ
อือหือฮะนะบินแซว โอ้ย
น่าปะเหาะบนนะเล่น
แม่นบอกว่า
เดี๋ยว
อืมมาให้นี่มาให้อันน้อยใหญ่ๆซับมือเลยว่าแม่นบ่ โอ้ยเนาะ นกลายเลยนี่ อืม ทุกคน มาให้นี่ มันงามตึกอยู่นี่ มาให้พวกนี้นี่นกมักกินเลยโดยเฉพาะนกปลิวกระเหาะกระแตพวกบ้างกินหมดเลยนี่ โอ้คักเลยนี่ ฮะมาเที่ยวป่าเที่ยวดงกับวันนี้นะทุกคนเลย ยังกินเสียงนกฮ้อง ก็ดีกว่าเสียงอัน รถอยู่ในเมืองหรือวะ โอ้มุงนี้เนาะ ปากกังคือสิลายแถวๆนี้นี่
เออ
นี่ ปากกังปลาซิว
ไม่มีไฟน้ำเดี๋ยวนี้
อ่าตัวนะ
ลอยลุยๆเข้าไปเลย
เห็นบ่
อืมกลางจำ
ปากกังบ่
อืม
นะกินรถน้ำกะ กินมันนี้ละ
อืม
เอาเอาเอากินซะ คะแนนมันมีสารพิษแถวๆนี้ ฮะ คือมีเถงอันนี้ โอ้
สิ่งที่เราเฝ้าสวนมัน
เออ เถงก็เจ้าเฝ้าสวนมั่นนะฮะนะ คือสิบริยูหึงแล้วนี่ เอาสังกะสีมาปุ๊บเลย มามุงอืม เถงทบ้านเลยเนาะ อ๋อ เถงทบ้านนี่เนาะ มาเถงมาเฝ้ามั่นเนาะ
เฮ้ยฟอร์มอนครับ
อืม ส่วนเขามุงนี้นี่ทากลายได้มุงนี้ได้ ลายทาก มันเป็นมันเป็นน้ำค่ำนะ น้ำน้ำแรงก็มีแถวนี้น้ำน้ำค่ำมันมีเลยมันซุ่มๆนะมีดอกทาก อืม ตัวขี้ตุ่ม
แล้วก็อยู่
โอ้ ขี้ตุ่มหลาย
แล้วก็อีโบหนึ่งก็
นี่ แถวๆนี้นี่รถจักรมีสามารถมาได้แถวๆนี้ ขี้ตุ่มหลายโพดทุกคน เห็นไหมเนอะ
มีบ่
ปั่นป้องกันไปบ่เนอะนี่อ้อมบ่
หม้อพีเลยห้อง
อ้อมบ่ ไปซะ เอาทุกคนได้บ่ได้ ปั่นป้องกันไปได้บ่ได้ได้ อ้อมละ
เออเออเออ จุบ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 
โอ้ยขี้งอเลยเนาะปาดท่าทากซ้ำ มีคือมีห้อยแล้วนี่
ห้อยแล้วกูห้อยนี่
แม่นห้อยประมาณว่ากัน สามสามคืบบ่ สามศอกบ่
เออลอยแล้วตัวนี้ซะ โย่
สองตัวได้
โอ้ลอยตัวเลยเนาะลูกมัน
อืมลูกมันเออ
หมูหมู
หมูครอบคู่เนาะ
โอ้ฮอหกโอ้เนาะตัวนี้
อันนี้มันตัวนึงนี่อันนี้ตัวนึงนี่
เนาะตัวนี้พี่พี่เออ
อันนี้ตัวนึงนี่
เออเนาะตัวเฮาพี่ก็มีลอยเด้อ
ลูกมัน อืมเฮามืออันตามที่เคยมีประสบการณ์นี่ห้อยนี่ห้อยอันนั้นบ่ ห้อยมือเลยนี่
วอนนี่เลย
ห้อยบ้านนี่หน่อย
ฝนตกอยู่เด้คืนวอน
นี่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  โอ้เข้าไปหุ่น
อืม
เข้าไปในพุ่น
โอ้โอ้โอ้
ค่อยไปเจ้าบ่เจ้าเฮาเนอร์บ่
มาเลยลัดดีเลย
แล้วจะพี่
ไปแล้วไปที่โดดไปพูดเลยน้ำห้วยไปเลยไป
น้ำห้อยบ่
อืม
เฮ็ดเพิ่นนี่นะ
จุ้ยปูยุ่งฮัดเกิม ไป
ฮักเกอร์
ไปไม้มัน
อื
รุดชนมันนี่ฮัดไว้ดิ
ม
ปั๊บเลน
เออ
เอาขางไปไปเรื่องโอ้เยอะ
สรุปแล้วค่อยเข้าไปทางในทุกคน ขี้งอตะทากทุกคนเอ้ยบัดนี้เอา เด้ ขั้นแม้นมีเฮามีเป้าบ้างไหมนะ ถ้าเฮาเปรียบเสื้อกันนี่หนึ่งมันเหมยเฮา
บ่ได้
มันเหมยได้
มันบ่นั่งดอก
<laughs> แล้ว เฮ็ดอันนี้เนี่ยมันง่าย เป้าโวดโวดโลดหากันมันจะง่ายแล้วก็สัตว์มีตื่นทุกคนเลย โอเค
ต่ำเลยเนาะ
เออดังอยู่ ไม้นี่เนี่ยเวลาฟันนี่ฟันระมัดระวัง ไม้อันนี้ <laughs> ฟันเป็นแตก มันบางเด้ โอเค ไปบัดนี้บักยังนี่บักดอดบัดนี้
โดน
พร้อมอันนี้บักไหนอีก นี่ ตัวเลยจะมาอันหมูกัดนะหมูหมูครบนะ
พูดจนปล่อย
ตัวพุ้นบ่
จะปล่อยขึ้นเลย
อันนี้เด้
ตัวนี้ก็ต้นเทิมตัวนี้
เก่งพวกนี้มาพวกนี้ <laughs> หูจนว้ายหมด
โอ้คุณเฮ้ย ฮะ
ไป เอาเข้าไปคนมัน
เออรู้แล้วจ้ะ
มุงนี้พอทางไปนะ
นี่นะ
แม่นบ่เฮ็ดมาห้อยมัน
นี่นะ
เออ
เอาไปนี่
เอาไปนี่เนาะ เจ้ารัดอยู่นี่แม่นบ่
อืม
เดี๋ยวค่อยกับอันน่ะผ่านอมที่เข้าไปทางใน
อืม
เข้าไปข้างในให้คนเด้อห้อยมันนะ เด้ทุกคนนี่ นี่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 ห้อยเมื่อวานนี่นี่ นี่ โอ้ตัวใหญ่อีหลีนี่ หมูครอบครัวได้
สามโซ่ได้เลยนี่
อันนี้สามโซ่เนาะ
ตัวใหญ่มันมี
อันนี้มันสามโซ่นี่
นี่ตัวนี้นี่รุดนี่
นี่
ห้อยมันตัวนี้ตัวนึงได้นี่ตัวนี้ตัวนึง
เออแม่นแหละ
ตัวนี้ตัวนึงนี่หมู
โอ้
ใหญ่ได้นี่ มันบ่แม่นได้เหยียบนี่เหยียบนี่เลย
เออ
ตัวนี้นะมันต้องห้อยฟีตัวนี้
เออ
แม่นเหรอนี่นะ
หลายได้ทุกคนหมูครบคู่อะไร มันดุดเนี่ยมันแม่นหมดนะมันดุดนี่เนาะนี่ดุดมือมือว่านมือซื่อนี่นี่ นี่มือเสานี่มีจักนี่นี่นี่เบิ่งนู่นเบิ่งนู่นนี่ นี่นี่ห้อยมันนี่
เออ
เห็นบ่
เออ
นี่ เอานี่นะทุกคนเอานี่นะนี่
ยกตัวนี้นะ
ไปทุกคนได้บัดนี้ โอ้ยขี้งอตะทากนี่แหละ ถ้าจะเฮาแล้วก็เสียบอแล้วก็อยู่วงในนะ อยู่วงในนี่เฮาต้องนำห้อยหมูทุกคนนี่ห้อยคนนี้เขาสินำไปนำไปแล้วนี่ หมูไปเชื่อไปนำข้อที่ยะเนี่ยก็คือโอ้ย มนต์หนาม อืมบ่เมียนหมูให้มันนี่นะ
เหรอ
นี่นะ
แม่นเลย
บ่
แม่มาเลยนะ
อีเมียมันทุกคนเอ้ยระดับแปดสิบโลขึ้นมือนะตัวนี้นะ
ใช่แหม
โอ้โหจักโตมันไปคิดว่านี่นะ
โยขาฉีดเลย
พูน เมียนหมด ไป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 
ไปเลย
มันยังเสร็จนี่ซะ ฮะ
ไม้คน
ไม่ค้นนี่เนาะมันไม่ได้มาอยู่เนาะ
บ่แม่
ไม่ได้มาอยู่ตัวมึง ไป ไป มันไปตามห้อยควายเนาะ
ฝน
ปนกันห้อยควายบ่ห้อยเยอะบ่นี่ห้อยหมูบ่ห้อยน้อย ถ้าเปรียบเทียบได้ โธ่ทุกคนเอ้ยนี่นี่นี่ อันนี้ห้อยมันทุกคนนี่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  ห้อยมันอันกระโบกมันนะนะมันลิ้นนะมันดุดอัน อันน่ะจอมปลวกลิ้นนี่ โอ้ ลิ้นคักแท้เว้ย อืมโธ่ ไปนี่เฮาก็นี่นะ เอากู เว้ยเนาะ
กับขากับขาสด
เอาว่าซอด บ่มีเวลาเฮ็ดเนาะ
อืม
มีแต่ไปก็ไป
อืม อืม อย่างปัดยามัดดำมันได้
อืม อ่ะ อันนี้เฮาสัญญาณบอกของหมู่ว่าเฮามาเฮานี่แล้วไป ป้ามังแน่งทุกคนเด้อ นี่มังแน่งนี่ทุกคนนี่
โอ้
นี่
โอ้
นี่มังแน่งทุกคนเลย อืม
โหดพูนบ่
ใหญ่เลย เรื่องมักมักแน่งคือใหญ่สิเนาะ
โมเมนต์
มักยัง โอ้ย
มาโหเล็ก
หึ
มาโหเล็ก
โอ้
เอิ้นมาโหเล็ก
มักโหเล็กนี่ใหญ่เลยนะ มันคล้ายๆคือบักแน่งแต่ใหญ่กว่าบักแน่ง เออว่ะ
เป็น
อืม เขาคบก่อน
แข็งสมเอิ้นมาโหเล็ก
อืม แข็งเลยอ่ะ อืม โอ้ทางในแตกมาแล้วนี่
มันเน่า
เน่าแล้ว
อืม
แต่เขาไม่รู้รสชาติมันนะทุกคนเด้อ
อืม
ถ้ารสชาติบางแน่มันจะเย็นๆนิดนึงมันจะเป็นมันทอสนะ ไป นี่ชิเลยห้อยมันนะ
นี่
แม่นหมดนี่
นำมึงหอยนี่เกี้ยวนี่ก็วะ
อืม
จู่เกี้ยวนี่
บ่เฮ้ยอันนี้
เออ
ห้อยไหมมันนี่
ไม่นะเนี่ยมือนี้เนี่ย
มื้อนี้เนาะโอ้แม่นหมดแล้วนี่ ไปพูดได้ได
ไหวพวกเฮาฮะ
นี่เนี่ยมื้อนี้นี่วนเนี่ยมื้อนี้นี่ นี่ป้าคือมาหลายโตแท้นี่ ไปพูดโลดเด้
มันคือขึ้นพ่นเหลนฮะ
อืม แม่นมาเลยนี่ ฮะนะแม่นนี่ก็เนาะมีไหมแล้วนี่นี่ สงสัยสงที่เฮามาปุ๊บมัน มันฮู้ว่าเฮามาปุ๊บมันแลนเข้าในพุ่นนะ อันนี้เป็นหมู่ครอบครัวทุกคนเลย ไปแล้ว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 นี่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  ไม่แล้ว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  ไม่แล้วไม่แล้ว
เขาได้ยินเด้อ
ทุกคนเต็มเต็มเต็ม เมียนอะไร ตอนนี้ทีมงานเราออมไปแล้ว เมียนอะไรเนาะ ว้าย ไปไปแล้วไปแล้ว คนเฮาย้อนคนเฮาย้อน คนเฮาย้อน หืม มีหลายตัวมีหลายตัวทุกคนมีหลายตัว เฮ็ดอะไร นำบ่ มีสมอยได้ทุกคนเลยมาได้ อีกแล้วมันอีกแล้วมันอีกแล้ว มันอีกแล้ว อีกแล้ว ยังเอาอยู่ยังเอา ยังเอาอยู่ โอ้ย นั่นตัวมัน นั่นตัวมัน สำคัญที่สุด ไปไปไป มันออกมาอยู่ดีทุกคนเลยออกมาอยู่ดีมันไปอัน นะทุกคนเอ้ย นี่
มันกลางมันลันเก็บ
นี่ เขาเห็นมันมานี่นี่เห็นมันมานี่ดิ สำคัญเลยนี่มานี่นี่ แล้วก็เต้นในพุ่นเลย บอกบอกหัวห้อยมาก่อน นี่โอ้ยทุกคนเอ้ย ฮะนะห้อยมันนี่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 มันมากันนี่นี่ นี่ โอ้ยสำคัญนี่นะมันบอกเขาเห็นเขากระโตมากินนี่นะ
อยู่เฮาบังกุกปุยอันนี้
เออ มองนี่ผมมีเห็น
ก็ลอกก็รู้
ตัวตัวเห็นบ่
เห็นแล้วมันยิงมีท่านปืน
หมูคือคลุมา เฮาว่า
ปืนมันวี่
เออ
ปุ้งเท่านั้นเฮา
เออเฮาเฮาตะเกิดตะคานมาก็เห็นก็เห็นนั่น
อันนั้นเฮ้ย เฮาอันชิ้นเฮ้ยเห็นบอกคะ
ตัวนี้แหละ
เฮากองคักไว้
บ่เลยบ่บ่บ่มีเฮาเพราะว่าเฮาเฮากำลังถ่ายโต
นะบโลมาเห็นแต่โหมันล็อกล็อกมาเฮ้ย
อืม อืม
เห็นไหมเฮากลางก็ยิ่งท่านอยู่นี่เฮาไปกล้ากลางผู้นึงไปยืน
เออ แต่เกิดตะคานมากก็หากก็เห็นหมูตัวมันเป็น แลนแต่น้ำมันมันมาปุ๊บแล้วมันมันเห็นเฮาปุ๊บมันก็ไปต่อเลย อันมันอาจจะใหญ่กว่าขาหน่อยนึงนะทุกคนเลย ประมาณบาง สิบห้าโลนะประมาณนี้แหละ โอ้ยหมูลายตัวลีนี่
มันสิปุ๊ดเข้ามามุ่งเฮาหันเขาอมรัดเอามาแต่พุ่นนะ
สิเด้อ โอ้
อยู่เชื่อเขา
เห็นบ่เสแล้วทุกคนเอ้ย สิเด้อ
แนะนำมันเนอะ
เออ
เออไปกินไปพุ่นแล้วหมู
เฮ้ยนี่นะ มดลิ้นอันอันนั้นมดลิ้นมันตึกแล้วนั่นนี่
ลูกปืนใช่พอดีพอดีกับหมู
น้ำบ่น้ำน้ำมันเพลมันนี่นะ
ถือถือถ่วง
ฮะ บ่ นะ
อันนี้นะบ่
นี่นะ
โอ้อย่าถือเป่าน้ำขเหนียวมันเละนี่นะโลดเห็นบ่นั่นเจ้
นะทุกคนคือจะมัน เป้าน้ำเสือมันทุกคน
ปืนนะยักสองลูก
หน้าลูกปืนนะลงพุ
โอ้กุยเนาะ อืม บ่ซ้ำเลย
โซปลาย
แล้ว
สบายบ่
ประมาณสิบสี่สิบห้าโลเองนะ
เออเออสำคัญใช่ไหมตัวนั้นเลยจ้ะตัวมันมาหันละ
อืม
พอสมการจะกิโล้นะบ่โลดก็บ่แม่นคนยิง
โอ ตัว อืม
แม่นบอกพุ่งมันต้นเฮ้ย
เออ
เขายามันต้นนะ
เออมากินมันต้นเนาะ
มันกินมันต้นมันต้น
กูได้ แม่นดีได้
มันต้นทูท้อง
เออ
โอ้ทุกคนคือมันถือถือท้องมัน
เออมันต้นมันกินมันต้น
มันต้นมันต้น
มันต้นมันขาวๆมันต้นทุกคนเลย
นำไปเอา
ปะปะปะกุยเด้ โอ
มามาไปนี่ได้หมูนะ
้ ปะปะปะโมเมนต์ตัวนี้โมเมนต์ตัวนี้
ปล่อยกู
แมนแมนอันนี้แหละ
แม่นแม่น
แมนเนาะ
ไปปุ๊บ
อืม
เออพี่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 
นำไปนำไป
นี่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 
อืม
นี่นี่
เออแม่นแหละจานั่นนะ
นี่ปอตุ โอ้ย
น้ำโผนไปเอา
น้ำโพนมันทุกคนเพราะว่าแถวนี้น่ะเขาจะปลูกมันต้นมันมันไปกินแบบนี้นะไปกินหญ้าเอามาปุ๊บแล้วมามามาอยู่มุงนี้นะ และน้องมานะพักอะไรบัดไหลปุ๊บเลยแล้วในผ่านเฮานะเอาบัดนี้ปุ๊บไปถือไปถือโพนมัน
นำไปบ้างนำไปบ้าง
ไปน้ำไปน้ำทุกคนบัดนี้
แม่นเหรอนะ
แม่นบ่ไปเข้าไปหันบ่
แม่นแม่นอ่ะ
เข้าไปหันเนาะ
เอาไปดิ
มันไม่ล้มกระดึกอยู่ทางหน้าว่าซั่นนี้
เอานะไปเถอะนะไปเถอะ
เออ เออไปน้ำเลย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  แม่นหมดเลยนี่แม่นหมดเลยนี่ นี่นี่ห้อยมันนี่ทุกคนเลย นี่ โอ้โห นี่ มันข้ามน้ำนี่เนาะหมูนี่ลายโตทุกคนเลย เตะหนีเพื่อมันแล้วบัดนี้มาก็จักไปเชื่อมาก็ดีมันไหลไปเชื่อแล้ว โอ้ย สิบไปโต
โอ้ย
มีใช่อีกโต
อ๋อฮันซี่หมู่เจ็ดโต
เออเจ็ดโตเนาะ
ไปไหลไปไม่เก่ง
โอ้ เอาเลยสินี่ซะ
ผลมันจะเห็นตอน
ยังไง
ฮะ
นั้นนะตอนคอยเบิ่งตัวอีกนะ
เลยเดี๋ยวบางนี้เลย
เดี๋ยวน้องมามาหมดแล้วได้
เลยค่อยกลับเอาสี่เส้นแล้วผลนะ
นำตะลุก็นั่นนี่ก็ยังหมูนะนะเลนคือคลุนี่ก็ยัง
มาทอดยิ่งมันไก่
ยังอยู่กับอ้อม
ยังอยู่
มันจะรถสามลูก
นั่นอยู่
อ้อมก็เก้าเลยแล้วนี่
เข้าผู้ไปเพิ่มหมู่
น้องมาเนี่ยมันหูจักนี่มันมาแล้วนี่
หมู่อ้อนโกกไม้มัน
สงสัยมันอ้อมหมดแล้วไปจักนี่หมูนะ
มันยิ่งแป้งกับห้ามทางหมู่จะไหวใช่ไหม
ฮะ
ไว้หมูหนู
ถ้ามันทื่อมันก็
<laughs>
บ่มันก็ไหวอยู่เลย
ตาย
หมู่มันกากทำนี่เป็นโอ้โอ้สองโต
แปลกอยู่อันตัวขาวๆนั่นไม่ยังมันซะ
หมามันเข้าไปในนี้แล้วมันยังเล็บคือที่มืด
เป็นต้นโพนมันเลย
โผนมัน
เออ
คือมันเห็นเลือดมันซะบัดนี้
เจ้าเลย
นะ
เธอมันมีโอกก็มีหมูมัน
แล้วก็
โตกท่ายิ่งหมาลูก
เออหมูยำนี่มันบ่
มันเลย
หมู่ลูกลูกลูกมัน
อ๋อ
เธอมันโอกก็มีได้
มันหาล่าไม่เปิดนั้น
นึกว่ามัน
มันมันก็ซึ่งกักกว่านี้นะกักเฮิ่งบ่ฮอดนาทีผมจะได้ยิ่ง
ถือหนังบางได้มันบ่มีเลือดไปเลยได้
อืมตกลงเขานำตัวนี้นะสนอ
มันยิ่งมันลักๆ
อืม ไปนำอีกทุกคนเอ้ยบัดนี้เลย ไปนำโต้นอัน ยิงคือโพสมานะ อ้าตัว มานี่พอเจออัน ป้าง่าบาดนี้ฮึบ ฮึบ นี่ โอ้ยมีแต่ป้าง่าทั้งหมดอันนี้ เฮ้ย เป็นโซนของชาวบ้านนี่ นี่ หมูมันจะกินเนี่ยมันต้นนี่แหละทุกคนนี่ ที่ยิ่งพุ่งมันแตกนะ โอ้โหทีมงานอยู่พูดแล้วพูด พูด ไปเสาะหา ฮึบ ไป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  บางทีมันมูดอยู่แถวนี้นะ เอาน้องหมาเข้าไปแล้วนี่ พอได้ดมกลิ่นมัน โอ้ นี่ หาน้องหมากันเลย นี่ จุบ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  ไปสู้ไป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 นั่งไปนั่งไปนั่ง ไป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  ไป เห็นหมอไหมนะเห็นบ่
มันหมอน้ำทางมันหมอยี่
นี่นี่นี่มาแล้วนี่มาแล้วนี่ นี่ เฮาหนังอยู่ปุ๊บซื้อมันก็มานี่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 มาแล้วนี่ นี่ อ่าน เอ้ามานี่ เอ้า เอ้านี่อีบัดนี้นี่ มาแล้วบัดนี้โว้ย เฮ้ย นี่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  โอ้ย มันอยู่ป่ามันเนาะ กัดเลยนี่ โอ้ยหล่นเลย ตาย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  มีแต่ทากทั้งหมดเลย ตอนนี้ทุกคน คือทีมงานเขาเข้าป่าพุ่นบัดนี้ เฮาสิทาอยู่นอกพุ่นบัดนี้เอาวันนี้เด้อคนเด้อบัดนี้เฮาไปในบู๊มีไหวมีแต่ทากทากลายลิ ว้ายไหวนี่บัดนี้ หมูออกมานี่แล้วบัดนี้ นี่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  นี่ ออกมานี่แล้วไปพุ่นเข้าไปในพุ่น พุ่น โอ้
เป็นกุกห้วย
ยแม่นวะโตโตเฮานำแม่นวะมาพี่แล้วเนาะ
แม่นนั่นเลย
โหแล้วโซที่มันมาปุ๊บบัดเฮาบัดฉลงชงเชงได้บัดนี้ยังปรึกษากันอยู่สินำหรือมีนำ
ผมว่าหมูน้อยเนาะ เออแน่
โอ้ย
เจ้าว่าหมูเจ็ดบ่น
โอ้ย ทุกคนในบ้านนี้ ฝนตกแล้วบัดนี้ แล้วหมดซิดเฮาบัดนี้น้ำห้อยหมูนี่
อุ่นใจอยู่
โอ้ยมากะเมยแล้วเนี่ยนั่นทุกคนเด้อนะนอนแล้วมันก็ได้นะ นับอีนักกะวักนักกะนะ นะโอ้ยแล้วซาดบัดนี้มามีเฮ้อแล้วบัดนี้คนบัดนี้ มันหัวมันมีได้แล้วมันนอนแล้วบัดนี้ฝนก็ตกแน่
เข้าป่าก่อน
ประจำการไปประจำการไปประจำการ พูดไป พูดเฮาอีแล้วทุกคนเด้อเฮาอีแล้วได้ ประจำการ
เอ้าผู้ดวนนะเขาเลยผู้ดวนโดนนะ
โอ้
เมื่อยดอนแล้วบ่
ขอขออยู่ทางนอกก่อนบัดนี้ บ่ไหว
บ่ไหวแล้วบ่
โอ้ย
เห็นหมูก็บ่ได้นะหมูเนาะ
โอ
ได้แต่เห็นเนาะ
้ เห็นเกิดเกิดมาหากเห็นท่านี้ได้ เห็นหมูได้
คือกันข่อยคือกันหาก็เห็นครั้งแรกเห็นหมูแลนนี่นะ
เห็นหมูแล้วนี่
เออสองโต
อ่ะทีมงาน จุ่มนึงเข้าไปแล้วเอามาเข้าไปเลยทุกคน มีแต่ว่าซุปอยู่นอกนี่ก็ลัดตามทางเลยทุกคนในบัดนี้ โซนคอยเนี่ยคอยมีเข้าอีบัดนี้ <laughs> เจ้าไปเพื่อนนี่นะเพื่อนนี่ <laughs> เห็นบ่หมูเขาไปกินไห้เจ้าเห็นบ่
จะไง เห็นอะไรแต่เตะอยู่เจทั้งนั้น
อืมแต่ค่อยไหลอยู่เดี๋ยวนี้นะ
คืน อืมคืนนี่คืนนี่เห็นน่ะ
ไหลอยู่ เอ้าอืม
เขาก็นี่เต็กห้อยเด้
หมูหมูสิบปลายโตผมหมูนะ
กว่ายันกว่า
กว่าแล้วมันเข้าทั้งพุ้นทั้งพีนี่เนาะ
อืม
แต่มันต้นเนาะบ่ได้ยังมันจุ
เออ มันต้นจะหมดเลยนะมันต้นจะเนาะ
โอ้ยจะกระรถ ไทย
คือไทยนี่
อืมดอนแจทั้งเตอน่ะ
โอ
มาไหล้เขาได้คู่มือได้มาได้
เออ เอออย่าเฮอมาถึงคู่มือบ่
เยอะมากคู่มือ
มาอะไรหมูของเรา
หมูมาคู่มือแล้วบ่เนาะ
อื
เขา
ม
จุเขาผ้าลงผู้ลง
เออ แม่นล่ะ
เขาเชื่อ
พี่เลิกนั่นนะมันนั้นอันนั้นนะ
อันปัจจัยอันนี้นะ
พักเสียหลายเลยเนาะ
อืม
อืมอันนี้ได้ซะ
อันนี้มาคิด
มาคิด
อืม
เอ
ขาย
ออันนี้ได้ซะ
อันนี้นะมันคือ
เจ้านอนไหบ่
มาได้ นอน
เจ้ามือเช้าละมามือแรกละมือ
นี่มา เออ
ย่าง
เออ
มาแล้วเขาเขามาให้โหควายห้างหมุนไหมล่ะ
เอ
ย่างไป
ทั้งควายทั้งหมู
อ ป่าแต่ยังมือบ้างพวกเจ้านี่นะ
ย่าง
เออ
พอแห้งแล้วนี่เนาะ
เออทั้งหมูแล้วบ่ท่าน
โยเดี๋ยวนี้ก็สองโมงปลายแล้ว
เออ อันนั้นดีแล้ว
ผู้ดี
อือหือ
ประมาณสี่โมงฮอด
เอาไปไปไปเบิ่งได้ล้มได้นะเทียบเกือบสามีนี่ เอ้
เออแล้วไปนะ
ยเนาะเฮ้ย
มันอยู่มกนี่แหละหมูน่ะ
แม่นแม่นแม่นอยู่มงนี่แหละ
ไล่ออกจากกระทืบนี่มึงยายนะ
โอ้ยจะว่าหมูจะเท่าโตผู้ เอาไปไปไป
โอ้ยจะ ห้อย แล้วเคาะมาก่อนนี่
นะ นี่
สะเก็นจะติ
ปอ
เราว่าเฮ้ยมาดุดุอะไรวะ เพราะว่าอันอันไฮแล้วอยู่กับคืนนี่ไฮแล้วนะมันต้นดีดีเลยแต่ว่าอันเสียอย่างเดียวหมูประดุดยังซ้ำซ้ำรถมาดุดนะ <laughs> เรามาดู ให้เราไก่แต่ได้พอจากนี้หาบ้านนี่ก็โอ้ประมาณวัง โอ้ได้ว่าหกหลัก นะหกหลักนะเรายางมือ มือมือเช้าแล้วมามือแรกหรือมือเราเรานอนไม่ได้ มันอยู่ดงเด้ เอาจังไดบาดนี้ได้ได
ล้มเหลวคือเก้า
ลงเลยคือเก้าเกิดจาก
มือหน้าก่อน
หืม
มือหน้าจึงมาไหม
มันน่าจะมาไหม
เกิดจากหลายปัจจัย
เออเออมันกินแล้วว่าปักแดงนี่
เออมันบ่กิน
มันมากิน
ปืนพ่อมาจี้เลยแต่หนึ่งนะ
เอา ยอมเนาะ
เป็นแต่ได้ก็บ่ได้
มื้อนี้ผ่านก่อน
อืม มื้อหน้าจะว่าไหม
เออเออเอาซะ
มาบ่ถึกมือนะ
มาสลูนี่แต่ซื้อ
มาเฮอหมู
เอาทุกคนเลย มื้อนี้ก็ถือว่าพลาด หมูเจ็ดโตหรือสิบโต
เป็นจิ๊บกูเลย
อ่าสิบปลาย แต่เห็นแต่เอาไปได้
นี่คือเอา
บ่เป็นหยังทุกคนเลย แต่เกินมาค่อยมีเคยเห็นอันหน้ามันก็เห็นมันเลย แต่ค่อยก็ฮ่าแต่ชื่อ มีนเอาทุกคนเอาไปเป็นทุกคนเลยไปโม้นทุกคนเลยอย่างน้อยเข้าไปเผาผ่านไขมัน ไปเฮ้ยมันกินข้าวแซ่บไว้ง่ายซะทุกคนเลยเอาบ่เป็นหยังทุกคนเลย
ผู้เลยจะช่วย
อ่ะทุกคนตัดเข้าสู่สงกลางคืนทุกคนเลยนี่นี่คือบนนอนคอยนี่ มาผู้เปนอนอยู่พี่ได้บัดนี้ได้ นี่เป็นป้านอนผู้เดียวได้ ทีมงานกับใหญ่กันนอนปูนอีกผู้หนึ่ง อยู่ปูนอีกกับผู้หนึ่ง นอนผู้เดียวทุกคนเลยจะได้บรรยากาศเนี่ยพุ่น เดินแจ้งขนาดนี้นี่ ฝนมีตกบัดนี้นี่เดินแจ้งคากเลย <laughs> ทีมงานกินข้าวอยู่พูน คอยมีกิน <laughs> มาเอาบรรยากาศดิพี่ สร้างแต่ยุ่งทุกคนเลยเพราะว่าเปคอยมันมีอะนะมุงติดที่ก็เลยบ่เป็นเพอ <laughs> นอนเราก็พ่อนก่อนทุกคนเลยไปมันนี่ก็เมยละ ไรหมูไม่ได้ <laughs> หมูสิไปโถไม่ได้จักโต เอ้าบ่ยากมัน <laughs> หมูมีหยังกินมื้อนี้ มื้อเช้าจะว่ากันไหมจักกินไปแล้วละทุกคนเลยอยู่ตามอัตภาพ <laughs> บ๊ายบายทุกคน นอนหลับพักผ่อนกันมื้อนี้